ครับ อันนี้เป็นลิ้นจี่พันธุ์อย่างครับเนี่ยไอ้ไอ้
พันจักรพรรดิครับ
พันธุ์จักรพรรดิอะ
ครับ
แล้วตอนนี้มันยังไม่สุกแต่เนาะ
อันนั้นมาสุกนะครับ
อ๋อมัน
ที่สุกมีเพครับ
อ๋อมันจะยังเมื่อใดเนี่ย อันนี้สุกเนาะ
ครับอันนี้สุกเต็มที่ละ
อืม เอาเอาอย่างไม่ใจครับนี่
เอาลองเอาสมแดงมาพ่นครับ
สมแดง
ครับ
สมแดงตัวใดมันมีหลายตัวอยู่
อันนี้รอบรอบสุดท้ายนี่คือประมาณห้าหกวันนี่ลองเอาควิกมาสีดนะตัวตัว
ครับ
ตัวที่ว่ากำลังออกใหม่นะครับ
ครับควิก
ครับแล้วก็นั้นเอาสมแดงเป็นขวดนะฮะ
อ๋อใจใจควิกเนี่ยใจยังไง
ก็ ร้อยซีซีได้หนึ่งถังสองร้อยลิตรครับ
อ๋อควิกนี่นะ
ครับครับ
เป็นของสมแดงนี่อะ
ครับ
แล้วแล้ว ผลแล้วมันเป็นอย่างไรไว้
มาพออันต้นนุ่มดีกว่าเนาะ
ครับ
สีสันมันจะออกเนื้อมันจะเต่ง
ฮะพ่นได้กี่วันมันเป็นอย่างนี้
อันนี้พ่นได้แค่หกวันครับ
ห้าหกวัน
ครับ
อ๋อ เมื่อก่อนบ่พ่นมันมันเป็นอีก ก่อนบ่พ่นเมื่อก่อนน่ะ ที่ที่ใจอย่างอื่นมา
ปีที่แล้วผมมาได้ใจเนาะ
ครับ
แล้วผมมาปะปีนี้ปีนี้เป็นปีแรกอยู่นะครับ
ครับลองพ่นแล้วมัน ได้ได้สี่ห้าวันเนี่ยมันเป็นอย่างไรไว้
ก็มันรู้สึกว่ามันตามันยกละมันตึงครับ
ตามันยกมันตึงหมายความว่ามันใหญ่มันก็
ครับแต่อันอันนี้นี่ เต็มที่ละพร้อมที่จะเก็บละ
อ๋อ อันนี้หมายความว่ามันเต็มตีละ
ครับครับ
เหมาะเหรอ
ครับ
หน่วยใหญ่ดีน้ำหนัก น้ำหนักดีก็
ครับ
อืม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 แล้ว
สีสันมันเห่อครับ
ครับแล้วเป็นใบเป็นอย่างมันนี่ งามก็งามขึ้นก็
งามขึ้นครับพอสังเกตพอใบได้เลยครับ
มันมันกะ
ครับ
อ๋อโอ้
ใบใบมันสังเกตง่ายๆว่ามันมันจะเขียวกำเลยครับ
เขียวกำอืม
ครับ สีสันมันออกมันเห่ออันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับต้นนี้นะ
ครับ เนี่ย
ครับแหมซัก เป็นอาทิตย์ตัวละครับ
นี่นะ
ครับ
อ๋อที่ดีเก็บนี่มันมันก็มีหลายต้นมันก็
ครับครับครับ
อ๋ออันนี้จะเริ่มจะออกสีละ
ครับครับครับ
จะเริ่มออกออกสีละ
ออกสีหวย
เนาะ
หน่วยใหญ่
รู้สึกมันหนักเลย
ครับแต่หน่วยหน่วยมันพร้อม
แต่ปีนี้ ปปีที่แล้ว มีมีมีกี่ต้นครับนี่
มีห้าร้อยกว่าต้นครับ
ห้าร้อยกว่าต้นปีที่แล้วมันออกออกกี่ต้น
ครับ ออกห้าร้อยครับ
แต่
น้ำปลายมันมาติด
แต่ปีนี้ออกกันน้ำไป
ครับ
อ๋อปีหน้าว่ากันรวยแน่นอน
ครับ
แล้วจะแนะนำคนชาวบ้านใจอย่างไรบอกบอกว่าได้
ปีนี้ผมจะต้องหาสูตร หมายถึงว่าอัน
ให้มันออกก่อน
ให้มันออกก่อน แล้วปีหน้าเขาค่อยอู้กันทำกรรม
เรื่องผลผลิตเรื่องผลให้มันได้ผลผลิตว่ามกำ
ครับ แต่ให้ชาวบ้านลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนักที่สุด
แต่แต่เอาไปผลต้นที่มันออกเนี่ย คิดว่าดีแล้วเนาะ
ครับพอใจแล้วครับ
พอใจแล้วเนาะ
ครับ
โอ้โห
ปีนี้แล้งตัวนะฝนก็บ่ค่อยตก
แล้วมันเป็นนี้
ครับแล้วมันออกมาอีเขาก็พอใจละ
ได้ อ๋อ เออเออเอองั้น วันหน้าวันตาเขาก็ไปเล่าให้ให้ชาวบ้านเขาฟังได้เนาะ
ครับครับครับ
เออโอเคอันนะถือว่าขอบคุณให้สุขหลายๆ
ครับผม
เราจะได้ช่วยชาวบ้านเขาเนาะ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับ